อามาคะกับวันนี้เนาะมาร่วมงานเป็นยังไงบ้างคะ
ครับจริงๆก็มาร่วมงานก็ก็ดีใจมากๆครับแล้วก็ คือ ดีใจที่แบบเป็นตัวแทนของบัสแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง ในการทำบุญด้วยครับในโครงการเติมโปรเจกต์ครับ
มีการตื่นเต้นหรือเตรียมตัวยังไงบ้างไหมเพราะเราต้องแบบลงสนามเลยนะวันเนี้ย
จริงๆก็ตื่นเต้นอยู่นะเพราะว่า นับว่าเป็นการออกงาน เดี่ยว
แรกเลยนะ
ครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ
ออกงานเดี่ยว
ใช่ครับแล้วก็ก็เป็นตัวแทนบัสครับแต่ว่าแบบก็ ปกติมีเพื่อนๆช่วยไงครับแล้วก็ วันนี้ออกงานคนเดียวก็ ไม่ค่อยไม่ค่อยชินเท่าไหร่ครับ
เฮ้ยแต่กำลังใจมาเต็ม
ใช่กำลังใจมาเยอะมากเลยครับ
เราเตรียมทำขนมอะไรยังไงบ้างคะเพราะว่าเมื่อกี้ก็ขึ้นไปโชว์มาเนาะ
ใช่ครับก็ทำขนมครับ
อืม
เตรียมเตรียมอะไรมาบ้างเหรอครับ
ทำขนม เออเราแบบได้เตรียมตัวไหม
จริงๆไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลยครับเพราะว่ารู้สึกว่ามี professional เตรียมสอนผมอยู่แล้ว
อืม
ก็เลยว่าอ๋อเราก็แบบปล่อยใจแล้วก็โล่งอก ครับผม
ไออย่างเมื่อกี้เขาบอกว่ามาร์คไปเดินทัวร์มาด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
มาไปเดินทัวร์มาครับจริงๆก็ไปทั่วเลยครับ แบบไปทั่วจริงๆแล้วก็ คือจริงๆก็ไล่ไล่ตั้งแต่ตรงนี้ไปถึงไปถึงแบบ Lobster เลยฝั่งนู้นครับ ก็ จริงก็กินของอร่อยเยอะๆอยู่ครับ ครบเลยวันนี้
เออสมกับที่ตื่นเช้าเนาะ
ใช่ ใช่ครับวันวันนี้คุ้มมากที่ตื่นเช้าไม่ต้องห่วงนะครับว่าผมกินอาหารไม่พอครับวันนี้กินอาหารพอมากครับ
อืม
ใช่วันนี้ผมกินดีอยู่ดีมาก
วันนี้เราได้ skill ใหม่เพิ่มมาเนาะเป็น skill ทำอาหาร
ใช่แล้วครับ
เป็นแบบครั้งแรกที่เราได้แบบลงมือทำอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะกลับไปแบบเพิ่มประสบการณ์ใช่ไหม
ครับจริงๆถ้าคิดคิดว่าถ้ามีเวลาก็ อาจจะกลับไป ลองทำขนมดูครับเพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนทำวันนี้ก็รู้สึกว่าสนุกดีครับแล้วแล้วแบบ มันเป็นการทำอะไรใหม่ๆแล้ว เราได้ explore จริงๆรู้สึกว่ามันคล้ายแบบมันก็เป็น art ชนิดหนึ่งเหมือนกันมันก็รู้สึกว่าเออสนุกดีที่ได้ทำมันครับ
โดยปกติแล้วเราแบบว่าเคยทำแบบว่าอาหารคาวอาหารหวานอะไรพวกนี้ไหม
เคยทำบ้างครับที่ทำง่ายๆครับแต่ว่า จริงๆรู้สึกว่าวันนี้ที่ทำนี่คือยากสุดที่ผมเคยทำมาแล้ว
ยากที่สุดแล้ว
ใช่ครับ
ตัดโมกับตัดกล้วยอะไรยากกว่ากัน
ตัดกล้วยครับ ใช่ครับผม
มัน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 ถึงยากกว่า
ผมรู้สึกว่าผมตัดโมไหวกว่า
อ่า
ครับแล้วก็ เอาจริงๆตัดกล้วยไม่ได้ยากขนาดนั้นครับรู้สึกว่าทำได้ครับ
แต่ว่าตื่นเต้นป่ะแอบมือส่งมือสั่นอะไรอย่างงี้เปล่า
อ่าตื่นตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากครับเพราะว่ากลัว กลัวแบบทำ
เราทำไม่สวย
ใช่วันนี้มีกำลังใจมาดูเยอะเลยครับ
เราเป็นแบบ Mister Perfect หรือเปล่าแบบว่าเราต้องทำให้เป๊ะๆอะไรอย่างงี้
ผมก็เดี๋ยวผมก็ก็อยากทำให้มัน perfect ครับแต่ไม่รู้มันออกมา perfect หรือเปล่า
แต่อร่อยใช่ไหมคะ
แต่ว่าทำด้วยใจครับอร่อยมั้งครับ
ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ดีคะ
แล้วเดี๋ยวกลับไปทำ
ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่เหรอครับอันนี้ต้องถาม
อ่าวันนี้เลย
บี อาร์ แหละว่าเขาให้ผมเท่าไหร่ครับ
อ่าแต่ละที่เราชิมของ
คิดว่าอร่อยนะครับแต่ว่าอาจจะอร่อยที่สูตรเขาครับอาจจะไม่ได้อร่อยที่ผมทำแต่ว่าผมทำด้วยใจผมมั่นใจว่าสวยครับ
เสียงดูอ่อยนิดนึงเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าเดี๋ยวกลับไปแล้วแบบไปหัดลองทำขนมเราจะให้ใครชิมดีคะ
โอ้โห รู้สึกว่าให้ พี่ยงครับ
daddy เลยเหรอ
ใช่ครับ daddy ต้องลองเป็นคนแรก
เมนูอะไรคะ
นี่เลยครับ บี วัน บี ทู ครับ
อ่า ได้แล้วเดี๋ยวไลน์ให้ดูด้วยนะ
ได้ครับ คนนี้คนนี้เขาเขินกล้องนิดนึง
อ่ะฝากงานวันนี้หน่อยค่ะ
คุณพ่อ ครับก็ ฝากงาน ฝาก เติมโปรเจกต์ด้วยครับก็ทุกคนสามารถ donate ได้นะครับแล้วก็ รู้สึกรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้แบบที่ได้เป็นตัวแทนเพื่อนๆของทั้งสิบสองคน แล้วก็ ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการทำบุญครั้งนี้ แล้วก็ครับก็ ฝากงานของพวกเราด้วยครับก็ อ๋อยังยังไม่ฝากงานครับโอเคครับได้ได้ครับประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับจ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 บ
อ่ะพูดถึงเรื่องเพลงเนาะ
ครับผม
ล่าสุดเราเพิ่งไปขึ้นคอนเสิร์ตมาแล้วก็เพลงเพลงใหม่ เดียวใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
เป็นไงบ้าง
ครับจริงๆก็ พวกเราก็มีรายการเพิ่งมีรายการท่องเที่ยวครับชื่อ เพิ่งมี ทำไมมีคนถามนะครับครับก็เพิ่งมีรายการท่องเที่ยวครับชื่อ Buzzing นะครับก็เพลงเฟียวก็เป็นเพลง theme theme song ของรายการ Buzzing ครับก็
เป็นไงบ้างคะสนุกสนานแค่ไหน
Buzzing อะครับ สนุกมากครับคือผมอะ รู้สึกประทับใจมากเพราะว่ารู้สึกว่า เกิดมาอยู่ไทยตั้งนานใช่ไหมแล้วผมก็รู้สึกว่า มันมีอีกหลายมุมมากๆที่เราแบบไม่เคยไม่เคยไป ไม่เคยไปทำไม่เคยไปดูอะไรเงี้ยรู้สึกว่า รายการนี้ทำให้มาได้แบบทำอะไรหลายๆอย่างที่ไม่เคยทำแล้วก็รู้สึกว่าเปิดใจกับหลายๆอย่างมากขึ้นครับ
มีมีอะไรที่รู้สึกแบบแปลกตาแปลกใจที่สุดสำหรับการไปถ่ายแบบซิ่ง
โหจริงๆไม่มีเรื่องอะไรที่ไม่แปลกนะรู้สึกว่ารู้สึกว่า เป็นเรื่องใหม่หลายๆเรื่องเลยก็รู้สึกว่าทุกคนต้องลองติดตามดูนะครับถึงจะรู้ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
อ่ะถ้าอย่าง อี พี ที่ผ่านมาอะไรที่มันเซอร์ไพรส์มาที่สุด
อี พี ที่ผ่านมาใช่ไหมครับ ที่ผ่านมาเป็นผ้าบาติก
อ่า
ครับ ก็รู้สึกว่าเอาจริงๆอ่ะรู้สึกว่า งานของทุกคนออกมาสวยหมดเลย
อืม
แล้วก็เอาจริงๆ ถ้านับว่าเป็นครั้งแรกผมรู้สึกว่าสวยมาก
อ่าอ่า
แบบจริงๆของเพื่อนหลายๆหลายๆคนเลยผมรู้สึกว่าผมชอบมากแล้วก็ จริงๆประทับใจมากๆเพราะว่า ดูแบบเป็นงานศิลปะที่แบบสื่อสารอารมณ์มากๆทุกอันเลยครับ ที่แล้วก็อ่าอ่าครับตามเลย
อ่ะ เมื่อกี้หนูจะพูด
หลุดแล้วครับ
ภาพบาติกไปแล้ว
ผ่านไปแล้ว
ครับผ้าบาติก
next next อี พี ไปไหนคะ next อี พี
อะไรนะครับ next อี พี เหรอครับก็ต้องรอดูครับเดี๋ยวมีสปอยเลอร์แน่ๆครับ
เอ่อขึ้นเหนือล่องใต้ไปภาคไหน
อืม ไม่ spoil ดีกว่าครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอดูครับผม spoil ไม่ค่อยเก่ง
แต่สนุกแน่นอน
แต่สนุกแน่นอนครับ
เห็นทะเลหรือว่าเห็นภูเขา
สีอะไรสีอะไร
โห น่าจะ ต้องรอดูดีกว่าครับ
โปสเตอร์ปล่อยไปแล้วเห็นแล้ว
อะไรนะโปสเตอร์ปล่อยมาแล้วเหรอ
อ่าแต่เรารู้หรือยัง
ครับมันสักพักแล้วนะครับครับ
อ่ะเดี๋ยวฝากแฟนๆมาติดตามแต่ว่า stage ล่าสุดที่ไปขึ้นมาเนี่ยเห็นเรามีน้ำตา
เห็นว่ามีน้ำตา
มันยังไงคะวันนั้น
โอ้โหรู้สึกว่าเหมือนร้องเพลงร้อง คือพวกเราอ่ะร้องเพลงมันแบบ โอ้โหต้องเริ่มไงดีอะเหมือนพวกเราตั้งแต่เดบิวต์เราก็ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะใช่ไหมครับแล้วก็แบบ จริงๆทั้ง BUS ทั้ง BEUS เลยพวกเราผ่านอะไรมาเยอะมากแล้วก็ โอ้โหผมร้องแล้วอินมั้งครับไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่า จริงๆรู้สึกว่าตอนอยู่บน stage นั้นได้รับความรักจากทุกๆคนมากๆเลยแล้วก็เลยแบบเออแบบก็ร้องไห้นะปกติก็ไม่ร้องไห้นะแต่ว่าอยู่ดีก็ร้องไห้ครับ
เอาวันนั้นเป็นสายนะ
ตอนนั้นแบบ
เป็นสายนะ
ใช่ครับแต่ว่าก็อย่างที่ทุกคนเห็นครับก็ไม่ไม่ว่าตอนไหนที่ผมไม่โอเคก็ยังมี BEUS กับก็ยังมี BUS คอยแบบอยู่ข้างๆผมตลอดก็เลย จริงๆอ่ะผมอาจจะมีร้องไห้บ้างอาจจะมีเหนื่อยบ้างอาจจะมีท้อบ้างแต่ว่ารู้สึกว่าสุดท้ายด้วยความรักของทุกคนผมก็ผมก็พร้อมที่จะก้าวต่อไปผมก็แบบ มีแรงที่จะ ทำหน้าที่ของผมต่อไปครับก็หวังว่าทุกคนจะแบบตาม BUS Because of You I Shine ก็ก็จะได้รับพลังนั้นเหมือนกันครับ
เวลาไปคอนอะไรพวกเนี้ยแบบชานแฟนๆแบบรอท่อนนี้กันแบบกระหืดคอมากเราอยู่บนเวทีแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
อะไรนะครับ
ตอนที่เราอยู่บนเวทีอะ
ช้างอะแฟนช้าง
fan chant ใช่ไหมครับ
แฟนชาน
โหจริงๆแบบ ผมชอบมากนะแบบ เหมือน เหมือนร้องร้องด้วยกันกับแฟนคลับทุก กับ BEUS ทุกรอบที่ที่เราแบบที่เราขึ้นคอนเสิร์ตเลยแล้วก็ เหมือน message ที่เราส่งไปเหมือนได้รับการแบบตอบกลับมาอะไรเงี้ยรู้สึกว่า เป็นความรู้สึกที่ดีมากครับแบบไม่รู้ต้องพูดยังไงให้มันให้มันแบบดีพอเลยแต่ว่ามันเป็น feeling ที่ดีมาก
พี่รัฐคือใหญ่ขนาดนี้แล้วอ่ะถามเลยว่าเมื่อไหร่วงจะออก ไป
เมื่อไหร่โอ้
มองหน้ามองหน้า ไกลยังไกลยัง
soon ครับ soon ครับก็มี
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เลยไหม
โอ้โหเร็วๆนี้แน่นอนครับว่าคือจริงๆรู้สึกว่า schedule ของเราเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราปล่อยมาแน่นอนเร็วๆนี้ครับ
แต่เรามีเห็นแล้วใช่ไหมว่าเป็นแบบไหน
ต้องรอดูครับแต่ว่าบอกเลยว่าเร็วๆนี้แน่ๆครับ
จะเป็นแบบว่าแบบเดียวหรือเป็นเฉพาะคน
ลองเดาดูครับลองเดาดูครับ คือคือโหถามจี้แล้วผมกลัว spoil เลยเนี่ย
spoil ได้ไหม
โอ้โหไม่ได้ครับ
ไม่ได้ เดี๋ยว daddy โทรมา
เดี๋ยว เดี๋ยว daddy daddy ไม่ดุครับจริงๆแล้ว daddy ไม่ดุเลย
อ่ะ
แต่ว่าเราเราจะแบบ <laughs> เราจะโลกกันเองครับใช่แต่ว่า
อ่ะล่าสุดเนาะที่เราไป เจอน้องเนยมา
น้องเนยครับใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะเห็นเรารู้สึกว่าเราแบบเอ็นดูเยอะมาก
ใช่ครับโดนน้องเนยตกครับจริงๆก็น้องน่ารักมาก จริงๆเห็นเห็นน้องมันผ่านเคยแบบติดตามน้องมันผ่านอยู่แล้วรู้สึกว่าน้องน่ารักมากแต่เจอตัวจริงนี่คือแบบโอ้โหแบบใจไปแล้วคือน้องน่ารักมากจริงๆ ก็
ยังไงคะยังไงคะ
คือน้องน่าเอ็นดูมากคือจริงๆแบบ พวกเราพยายามแบบ trick น้องให้ให้หลุดพูดนิดนึง แต่ว่าสุดท้ายแล้วน้องน่าจะเป็นหมีจริงนะฮะ
confirm โดยมาร์คคริสนะคะว่าเป็นหมีแน่นอน
ครับผม
เรายังไงคะเราเอ็นดูเหมือนแบบว่าเป็นแบบน้องสาว
เป็นน้องสาวเลยครับใช่
ไปโดนตกท่าไหนนะ
โอ้โห ตั้งแต่น้องเข้ามาก็ ก็รู้สึกว่าโดนตกเลยน้องแบบ แวกมาก
ใจเหลว
ใจเหลวครับใช่
เราจะมีท่าน้องหมีเนยโชว์แฟนๆสักหนึ่งท่าไหม
โอ้โห ถ้าน้องหมีเนยเหรอ
ที่เราชอบอ่ะ
ถ้า โอ้โห
เกรงใจจะเอามาเต้น
อ่า
โอเคอ่ะ
ไม่แล้วมาไม่มี
ครับผม
challenge กับน้อง
อะไรนะครับ
ได้ทำ challenge กับน้อง
ได้ทำ challenge กับน้องไหมเหรอครับ ไม่ไม่มีทำคู่ยังไม่มีทำคู่กันครับแต่ว่า ผมเต้นเพลงน้องแล้วนะครับสามารถดูได้นะครับ
ฝากงานหน่อยดีกว่าค่ะทั้งซิงเกิลเนาะทั้งสามซิงเกิลเลยแล้วก็ BUSSING ด้วย
ครับผมก็ ฝากแค่ไหนแค่นั้น no matter what ครับแล้วก็ฝากแค่น้องชาย Brother Zone นะครับแล้วก็ฝากเพลง ฝากรายการ Buzzing เพลงเฟี้ยวและเพลงเฟี้ยวของพวกเราด้วยครับแล้วก็ เร็วๆนี้อย่างที่บอกนะครับว่ามี มีงานมี schedule ให้รอติดตามแน่ๆครับขอรอให้รอแป๊บเดียวครับแต่ว่าอันนี้น่าตื่นเต้นมากๆผมรู้สึกว่าทุกคนอาจจะรอคอยสิ่งนี้อยู่
spoil เลย
เออ spoil แบบรู้สึกว่าพูดออกมายิ่งใหญ่มากแต่มันยิ่งใหญ่ครับสำหรับมาร์ค
เพลงอะไรคะแนวไหน
ต้องรอดูครับ โอ้โห ลองถามอลันดูครับวันอาทิตย์ผมว่าอาจจะได้คำตอบดู
โอเคอ่ะเมื่อกี้จะบอกว่ามาให้มาถามอะไรเนาะ
ครับ ครับวันอาทิตย์นะครับอย่าลืมนะครับ
เอามาที่ถามเรื่องเรียนช่วงนี้เราเรียนหนักปะ
ช่วงนี้เรียนหนักไหมอ่ะช่วงนี้เรียนซัมเมอร์ครับรู้สึกว่า ก็เรียน หนักไหมก็หนักหนักปกติครับแต่ว่าก็มีกำลังใจของทุกคนอยู่ผมก็ไม่ยอมแพ้หรอกครับ แต่ก็ยังเรียนอยู่ครับยังเรียนอยู่ครับ
ก็เราจะถามว่าบอกว่าเราแบบแรงบันดาลใจยังไงเราแบบ boost up ตัวเองยังไงให้มันแบบ มีพลังในทุกวัน
โอ้โห แบ่งเวลายังไงเหรอก็รู้สึกว่าเราก็ทำหน้าที่ของเราไปเรื่อยๆแล้วเราเหนื่อยก็พักครับจริงๆเรา ไม่ รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้มีไม่ได้มีแบบ schedule ที่แบบชัดขนาดนั้นว่าอ่ะเราทำงานถึงตอนนี้เรา นี่นู่นนี่ตอนนี้แต่ว่ารู้สึกว่าอ่ะเราเราทำจนเราแบบเหนื่อยแล้วเราก็พัก
อืม
แล้วเราก็ตื่นมาทำงานต่อแล้วก็เหนื่อยแล้วก็พักแล้วก็แบบจริงๆก็มีเวลาให้ตัวเองบ้างจริงๆมีเวลาให้ทุก แบบให้แบบ เวลาส่วนตัวมีเวลาทำงานมีเวลาพักก็ก็ไม่ต้องห่วงครับว่าทุกทุกอย่างโอเคครับทุกอย่างโอเค
ก็ส่งกำลังใจมาให้เยอะๆเนาะ
ใช่ครับก็ทุกคนก็ส่งกำลังใจมาให้เยอะมากๆก็ ไม่ยอมแพ้แล้วครับ
โอเคค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับฝาก BUS Because of You I Shine ด้วยนะครับพวกเราทั้งสิบสองคน ครับ
ไม่ไปไลฟ์
นะ